What happened?
My camera is gone.
Oh, really? What should we do?
สวัสดีค่ะ พบ 3 นาทีกับกมค ซึ่งเป็นรายการของสำนักงานกฎหมายและคดี โดยมีพลตำรวจโทอภิชาติสุริบุญญา เป็นผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี สำหรับสถานที่เยาวราชนะคะ นับว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง ที่พี่น้องชาวไทย ชาวต่างประเทศ มักจะมาท่องเที่ยวรับประทานอาหาร ซึ่งหลังจากที่ท่านผู้ชมรับชมคลิปแล้ว ท่านผู้การกองคดีอาญา น้องบิ๋ม น้องกิฟมีคำแนะนำที่จะดูแลพี่น้องประชาชน หรือนักท่องเที่ยวเมื่อทรัพย์สินหายอย่างไรบ้างคะ
เมื่อทรัพย์สินหายแล้วผู้เสียหายจะต้องรีบไปแจ้งความยังสถานีตำรวจท้องที่ที่ของหาย ซึ่งการแจ้งความที่สถานีตำรวจเป็นหลักฐานยืนยันว่าของที่หายไปไม่ได้อยู่ในความครอบครองของเรา ทั้งนี้การแจ้งความเป็นการป้องกันการแอบอ้างนำสิ่งของที่หายไปใช้ทำความผิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง และเพื่อความสะดวกและรวดเร็วเมื่อผู้เสียหายไปติดต่อยังสถานีตำรวจ ควรจะต้องเตรียมเอกสารที่จำเป็น เช่น บัตรประชาชนหรือบัตรข้าราชการ หรือใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว หรือหนังสือเดินทางสำหรับคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย สำเนาทะเบียนบ้าน นอกจากนี้ผู้เสียหายควรเตรียมหลักฐานต่างๆ เกี่ยวกับทรัพย์สินหายไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติม เช่น ใบเสร็จรับเงินซื้อขาย หรือหลักฐานการแสดงการซื้อขายทรัพย์สินนั้น รูปพรรณทรัพย์สินนั้นๆ เช่น หมายเลขเครื่อง ตำหนิหรือลักษณะพิเศษต่างๆ เอกสารสำคัญต่างๆ เท่าที่มี ภาพถ่ายของทรัพย์สินที่หาย เป็นต้น
We have some suggestions for the foreigner tourists who are in the missing property circumstance. Whoever lost their thing must report police at police station nearby immediately. A police report is the evidence insists that the missing property is not belong to the owner possession, but the report is to prevent other person use it for criminal purpose. Moreover, the injured person have to prepare the necessary document for commentary and repeatedly as follows.
National ID card, government official ID card, alien identification card, passport for foreigner who travel to the country, copy of house registration. Furthermore, the injured person must prepare additional evidence of their lost property for showing the police officer as follows: receipt of purchasing or evidence showing the purchase of the property, description of the lost property such as serial number, any defects or special characteristics, any important documents as available, photograph of the lost property.
ครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกรณีทรัพย์สินหายได้แก่ การลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาท และมาตรา 335 ผู้ใดลักทรัพย์ในเวลากลางคืน หรือในสถานที่บูชาสาธารณะ สถานีรถไฟ ท่าอากาศยาน ที่จอดรถหรือเรือสาธารณะ สาธารณสถานสำหรับขนถ่ายสินค้า หรือในยวดยานสาธารณะเป็นต้น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาท
Relevant laws such as Thailand Penal Code, Section 334, Thief. Whoever dishonestly take away any property of another person, or with the other person to be co-owner to be said to commit the theft, shall be imprisoned not out of 3 years and fined not more of 6,000 baht. In additional, Section 335, Section 3 of Thief. Whoever commits theft under any of the following circumstances by night, or in a place of public worship, a railway station, an airport, a public parking or mooring place for cars or boats, a public place for loading and discharging goods, or in a public conveyance, shall be punished with imprisonment of 1 to 5 years and fine of 2,000 to 10,000 baht.
กรณีทรัพย์สินหายมาตรา 352 ผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่น หรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่ 3 โดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าทรัพย์นั้นได้ตกมาอยู่ในความครอบครองของผู้กระทำความผิด เพราะผู้อื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิดไปด้วยประการใด หรือเป็นทรัพย์สินหาย ซึ่งผู้กระทำความผิดเก็บได้ ผู้กระทำต้องระวังโทษแต่เพียงกึ่งหนึ่ง
Section 252 Misappropriation. Whoever being in possession of a property belonging to the other person or of which the other person is a co-owner, Dishonestly converts such property to himself or a third person is said to commit misappropriation and shall be punished with imprisonment not exceeding 3 years or fine not exceeding 6,000 baht or both. If such property come under the possession of the offender on account of being delivered to him by the other person by mistake, by any means whatever, or being a lost property found by him, the offender shall be liable to one half of the punishment.
ค่ะทั้งหมดนะคะเป็นเรื่องราวทรัพย์สินหายแล้วต้องทำอย่างไร ทางรายการ3นาทีกับกมคก็ขอขอบคุณท่านผู้บังคับการกองคดีอาญาน้องกิฟต์ และในโอกาสที่ท่านผู้การกองคดีอาญาเกษียณอายุราชการนะคะ ทางรายการก็ขอให้ท่านผู้การมีความสุขมากๆ และหากมีโอกาสทางรายการก็จะเรียนเชิญท่านผู้การกองคดีอาญามาร่วมให้ความรู้กับทางรายการใหม่สำหรับวันนี้ผู้การกองคดีอาญาน้องกิฟต์น้องบิ๋มพี่ยุขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ